มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลแห่ชื่นชม เปิด สาม นักข่าวช่อง แปด สืบข่าวพลิกคดีระดับประเทศ ควรคุณค่าแก่รางวัลสื่อ ช่วยพลิกคดีใหญ่งัดหลักฐานชิ้นสำคัญ คนที่สาม หยกเพ็ญศิริ เอกพัฒนกุล นักข่าวภาคสนามช่อง แปด กับเคสล่าสุดน้องสา ดาวติ๊กต็อก หายตัวไปจากห้องเช่า แปด วัน แต่การพบครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้กับน้องหยกเพ็ญศิริ นักข่าวภาคสนามช่อง แปด นะคะ แล้วก็เป็นคนแรกที่พบร่างน้องสา สืบเบาะแสจากกล้องวงจรปิด รวมถึงจากความฝัน และจากความค้างคาใจจากความฝันนี้เอง เป็นจุดเริ่มต้นในการหาเบาะแส จนไปพบกับบ่อน้ำร้างนะคะ โดยน้องหยกเล่าว่าตอนที่ก้มหน้าลงไปในบ่อนี้กลิ่นมันโชยขึ้นมา น้องหยกก็พูดว่าถ้าเป็นพี่สาจริงๆ ก็ช่วยส่งกลิ่นขึ้นมาให้แรงกว่านี้ หรือไม่ก็ส่งสัญญาณอะไรมาก็ได้ แล้วทันทีที่พูดจบ กลิ่นก็ตีขึ้นมาแถมแรงอีกด้วยค่ะ ทำเอาน้องหยกถึงกับขนลุก และก็คิดว่าน่าจะใช่พี่สาจริงๆ คนที่สอง น้องแนน สิกิตรีเกิดมงคล เรียกได้ว่าพลิกคดีข่าวระดับประเทศเลยก็ว่าได้กับคดีของน้องนุ่น งานนี้ต้องยกเครดิตให้กับใครหลายๆคน และหนึ่งในนั้นก็คือน้องแนน สิกิตรี ที่เป็นผู้พบคลิปวิดีโอ ไอ้ทอยเป็นผู้ก่อเหตุ คนที่หนึ่ง ณัฐ ณัฐดนัย ณราช สำหรับฮีโร่ผู้งัดหลักฐานชิ้นสำคัญของคดีป้าบัวผัน ในพื้นที่อรัญประเทศ เหมือนคดีจะจบลงแล้วแต่ทว่านายณัฐดนัย นักข่าวภาคสนามช่อง แปด ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหลายจุดและจับโป๊ะได้หลายอย่าง ก่อนจะพบความจริงว่าคนก่อเหตุนั้นเป็นกลุ่มวัยรุ่นเยาวชน อายุ สิบสามถึงสิบหก ปี ในละแวกนั้นเป็นคนทำ สำหรับณัฐดนัยนะคะ ทำงานสายข่าวมา ห้า ปีเต็มค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด จนทำให้หลายคนยกย่องในความกล้า และเป็นสื่อมวลชนที่น่าชื่นชม รวมถึงยังได้รับรางวัลนักข่าวดีเด่นอีกด้วย โซเชียลแห่ชื่นชม สาม นักข่าวช่อง แปด สืบข่าวพลิกคดีระดับประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ